ทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคน แม่ต้อมอัดคลิปขุดเหมืองค่ะ บักต้อมเจอแร่เพชรที่มันโคตรดีใจโชคดีมากๆเดี๋ยวไปดู เนี่ยที่บักต้อมอัดคลิปแบบโอ้เสียงดังวะ
มามาเริ่มเลย
กำลังขุดเหมืองอยู่แม่นบ่
โอ้ลึกมากนะคะทุกคน
ขอเบิ่งแน่ อัดคลิปเพื่อขุดเหมือง
แล้วเป้าหมายวันนี้ก็คือการหาเพชรด้วยนะคะ
ต้องกินน้ำยาสเต็ก
ลงไปให้ให้ถึงเมตรล็อกเลยนะคะทุกคน
ถ้าบักต้อมชุบ
โอ้น้ำมา ตายหมดแล้ว นี่ทุกคนผมจะตายแล้ว โอ้ โหทุกคน แหลกมาก แล้วมันมาค่ะ
บักต้อมขุดเหมืองลงไป
คนอาจจะสงสัยว่า
เป็น
ผมเนี่ย
บ่มีทางที่สุดบักต้อมเจอแร่โคตรโชคดี
เอ่อ แบบถ่ายคลิปจังเลย คือแบบ
วันนี้จะเจอแร่อันไหน
จะจะมาทำคลิปที่ไหน
เจอเจอ
ถ้าผมทำคลิป
หินที่มันเป็นอันนั้นแล้ว
ผมเจอเพชรแล้ว
เฮ้ยเจอเทศนี่
โอ้โห
เจอแร่เทศที่ต้อมโชคดีเลย ต้อมจะออกไปได้
ทุกคนผมต้องเอายาสว่างมาด้วย
โคตรโชคดี
เฮ้ยทุกคน เจอเพชรแล้ว
คนลงไปอีกนั่นวะ
โอ้โคตรแหลกเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะแหลกอะไรขนาดขอพักก่อนโอ้ทุกคน
เจอยังวะต้อม
มันจะถึงนี้ ถ้ามีดีวะลาวาผมก็ตาย
กำลังขุดลงไปนั่นวะ
เออ เอ้ยถึงมีล็อกแล้วครับทุกคน เย้
เอ๊ะ
นะครับ
คนแตก
เดี๋ยว ขอปรับก่อน เฮ้ยอันนั้นอยู่ไหนวะ อ๋อ
<laughs> ปักตอมหายังวะ
ไม่ใช่
ปักตอมหายังวะ
อ๋อทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคนกับภารกิจวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้ว
ไม่เห็นยังมันอ่ะ
สวัสดีครับ
อืมบักตอมขุดที่ซ้ำเนี่ย เออ แต่ว่ายังไม่จบ คลิปที่ บักตอมมันโคตรอันนั้นเลย หาคลิปดีกว่า สำหรับจบแล้ว อยากเบิ่งอีกบ่ เออเบิ่งอีกก็เบิ่งอีกได้ไหม ที่บักตอมมันเจอแล้วมันว่าอยากเบิ่งอีกเด้
นะครับทุกคน
มันจะเจอแล้วเท่าไหร่
มามาเริ่มเลย
อยากเบิ่งอ่ะ ที่บักตอมโชคดี
โอ้ลึกมาก
มูอยากเบิ่งนี่วะอยากเบิ่ง
แล้วเป้าหมายวันนี้ก็คือการหาเพชรด้วยนะคะ ลงไปให้ให้ถึงเมล็อกเลยนะคะ
ก็ขุดไปถึงหิน แล้วก็จมน้ำแล้วมันก็กินยาสเต็ก
อู้น้ำมา ตายหมดแล้ว
นี่
นี่ทุกคนผมจะตายแล้ว โอ้ โหทุกคน แหลกมาก ผมไม่มีอะไรสั่ง คนอาจจะสงสัยว่า ผมเนี่ย เอ่อกลับมาทำคลิปยังไง คือแบบ ผมจะจะกลับมาทำคลิปที่ไหน ถ้าผมเจอเพชรทุกคนก็ต้องคอมเมนต์ให้ผมนะครับ เฮ้ยผมเจอเพชรแล้ว
นี่ดิมองนี่เด้
โอ้โห
ที่มันต้องเจอเทศ ต้องเอาอย่างมาไว้มัน
ทุกคนผมต้องเอายาสว่างมาด้วยนะ
แปลกๆว่ะ อ้าวยาสติ๊ก
เฮ้ยทุกคน
มันได้สามอันบ่
แล้ว โอ้โหโคตรแหลกเลยอะ ไม่รู้ว่าจะแหลกอะไรขนาดขอพักก่อนโอ้ทุกคน ผมจะถึงนี้ ถ้ามีดีวาลาวาผมก็ตายดิ
เจอแม่นล็อก แม่นล็อกที่ขุดบ่ได้
เออ เฮ้ยถึงมีล็อกแล้วครับทุกคน เย้ นะครับ
<laughs> ปักต้อมโคตรโชคดี
เดี๋ยว
ปักต้อมบ่ตายบ่ฮะ
ขอปรับก่อน เฮ้ยอันนั้นอยู่ไหนวะ
ทุกคนปักต้อมบ่ตายบ่ฮะ
อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่ เราก็จะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนกับภารกิจวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
จบแล้ว มึงจะเบิ่งอีกตีบ่โอ้เบิ่งไป ไปสองรอบแล้วมึงอยากเบิ่งอีกบ่ อยากเบิ่งอีกบ่ โอ้เบิ่งไปสองรอบแล้วเด้ ยังจะเบิ่งอีก โอ้ยจะเบิ่งอีก
นะครับทุกคน มามาเริ่มเลย โอ้ลึกมากนะครับทุกคน แล้วเป้าหมายวันนี้ก็คือการหาเพชรด้วยนะคะ คือลงไปให้ให้ถึงมือล็อกเลยนะคะทุกคน
เนี่ย
อู้น้ำมา
เจอทองแดงกับเจอเละ
ตายหมดแล้ว ทุกคนผมจะตายแล้ว
แล้วก็เจอเละอีกที
โอ้
แล้วก็ปะอุดน้ำแค่เนี้ย
โหทุกคน
จะเบิ่งอีกบ่
แหลกมาก ผมไม่เลย
ของตอบ่เจ็บแหละอ๋อบ่เจ็บแหละ
คนอาจจะสงสัยว่า
เป็นยังบ่เจ็บแหละ
ผมเนี่ย เอ่อกลับมาทำคลิปยังไง คือแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะจะกลับมาทำคลิปที่ไหน
เฮ้ย เดี๋ยวให้มันอะไรแปลกๆนี่ทุกคน
ถ้าผมเจอเพชรทุกคนก็ต้องคอมเมนต์
ต้องตามลองเราไปเนี่ย
เฮ้ยผมเจอเพชรแล้ว โอ้โห
เกิดยังสามรอบแล้ว ถ้าอยากเบิ่งสี่รอบปวดหัวแล้วเด้
ทุกคนผมต้องเอายาสว่างมาด้วยนะ เฮ้ยทุกคน เจอเพชรแล้ว โอ้โหโคตรแหลก เลยอะ ไม่รู้ว่าจะแหลกอะไรขนาดขอพักก่อน โหทุกคน ผมจะถึงนี้ ถ้ามีดีวาลาวาผมก็ตาย เออเอ้ยถึงมีรักแล้วครับทุกคน เย้ นะครับ เดี๋ยว ขอปรับก่อน โอ้ยอันนั้นอยู่ไหนวะ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคนกับภารกิจวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
จะเบิ่งอีกบ่ โอ้เบิ่งอีกก็ปวดหัวแล้วโอ้ย มีแต่เบิ่งอีก เนี่ยเบิ่งเลย
ครับทุกคน
ปวดหัว
มามาเริ่มเลย
แล้วก็เบิ่งอีก
โหลึกมากนะครับทุกคน ก็เป้าหมายวันนี้ก็คือการหาเพชรด้วยนะครับ คือลงไปให้ให้ถึงเมตรล็อกเลยนะครับทุกคน อู้น้ำมา ตายหมดแล้ว
เฮ้ย
ทุกคนผมจะตาย
เจอแร่ทองแดง เจอเละ
โอ้
แร่ทองแดง
โหทุกคน แหลกมากผมไม่มีอะไรสั่นนะ คนอาจจะสงสัยว่า ผมเนี่ย เอ่อ กลับมาทำคลิปยังไง คือแบบ ผมจะจะกลับมาทำคลิปใช่ไหม ถ้าผมเจอเพชรทุกคนก็ต้องเป็นแบบให้ผมนะครับ เฮ้ยผมเจอเพชรแล้ว โอ้โห ทุกคนผมต้องเอายาสลามมาด้วยนะ เฮ้ยทุกคน ผมเจอเพชรแล้ว โอ้โหโคตรแหลกเลยอะ ไม่รู้ว่าจะแหลกอะไรขนาดขอพักก่อนโหทุกคน ผมจะถึงนี้ ถ้ามีดีวาลาวาผมก็ตาย เออเอ้ยถึงมีรักแล้วครับทุกคน
ก็จบแล้วเนี่ยโอ้ยอยาก้เบิ่งอีก
เย นะครับ
เบิ่งบ่ได้แล้วปวดหัว
เดี๋ยว
ย้อนกลับไปท่องโลกแล้ว
ปรับก่อน โอ้ยอันนั้นอยู่ไหนวะ
ปวด
อ๋อ
แต่มันกำลังหากล่อง
ไม่ใช่ อ๋อทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคนกับภารกิจวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
อยากเบิ่งอีกบ่โอ้ปวดหัวแล้ว บ่ต้องเบิ่ง ปวดหัว ปวดปวดหัวสเบิ่งแล้ว